สวัสดีครับผม เนี่ยครับ พามาดูตลาด ตลาดเคหะครับ แล้วมีแผงพระข้างทางด้วย เยอะมากนะครับ แผงพระ เลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ
ตลับนี่ก็สองร้อยแล้วไปถาม
ตลาดนัดเคหะครับ เคหะบางพลีเคหะนะครับ แผงพระเยอะมากครับ
ได้เลยครับ
โอ้เมื่อกี้เดินผ่านไปไม่เห็นองค์นี้
ได้อะไรบ้างอ่ะ ได้อะไรบ้าง
ได้พระไปหน่อยนึงได้ของเต็มอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านรถเมล์เลยพันกีตาร์ตวงกีตาร์ตุ้มเข้ามาเอามือหมดดักเลย
อ่ะ
เอาทางเนี้ย
เดี๋ยวก็มาอีก
ไทยแท้พระเก๊ดูเอา
ซอยคนจนคนยากคือกัน เวลาตกยากยี่สิบบาทยังบ่มีเลยบางทีเห็นปะพัดนะกูให้มึงใส่ลูกใส่
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
พัดซอยกันซอยกันกูก็มีคือกัน
น้องโกฟัน
ชอบผมไหนเนาะ
หมูฟันนี่ป๋าเท่าไหร่นะ
คุณบ้าน
หมูฟันหมูฟันจักบาทฮะ
ให้เท่าใด ให้เท่าใด
ป๋าให้จักบาท
แพ้ได้น่ะ
<laughs> แท้บ่
อืมประกวดมาได้ทีหนึ่ง
จักบาท
เอาเท่าไหร่
ป๋าเราสิให้จักบาท
เอาเล่นเท่าไหร่อยู่ในเว็บ
ฮ้วยคันมันแท้ก็ล้านกว่าบาทพู้นแหล้วสอง
ก็เก้บ่เอาสักบาท
ฮะ
เก้ฮะบ่เอาสักบาท บอกให้หมดเลยจุดตายนะ
โอ้ปานนั้นเลยติบ่เอาจักบาทเลยนะ
ตัวว่าลุงว่าป่าอยู่จังหวัดไหนลานผู้ฝันนี่เนี่ย
ขายอยู่ไส สกลบ่
เออ
โอ้ย
ก็บ่ได้บุญมีบ่ได้บ่ได้ครอบครองเพิ่นได้มีฮอดเหรียญทองแดงผู้ลุงน่ะ
แกะมาเบิ่งแหน่นะแกะเบิ่งได้บ่
เบิ่งซื้อบ่ได้แล้ว
แน่
เบิ่งก็มันก็ต้องเสียเงินและค่าวิชาอีก
โอ้ให้ลูกหลานศึกษาแหน่เนาะเห็นว่าก็ดาย
เดี๋ยวมามาเว้าแบบนี้แหละมันก็นั่นก็คือกันนะ
เอ้า
บักอันนั้นก็คือกันเมื่อกี้นี่ลูกหลานเสือซอยคานมแน่โอ้ยกูก็บ่มี
โอ้ ลูกหลานนี่ศึกษาแหมป๋า
ศึกษาศึกษาอยู่ในเว็บอ่ะ
แน่ในเว็บมันก็บ่คือจับของแท้เนาะ
ครับของแท้ต้องมันต้องค่าครูมา
แน่
เลี้ยงป่าร้อยหนึ่ง
โอ้ปานนั้นเลยติ
ว้ายเพื่อจะไปหาได้เนอะร้อยหนึ่งจะไปเว้า
โอ้เฮ็ดงานจนเหือหำออกจั่งได้เดะร้อยหนึ่ง
นี่ไปสี่สิบปีแล้วนะจึงสิเห็นนะ ถือว่าหมดเงินเท่าไหร่
โอ้หลายอยู่ป๋า
ว้ายแค่เว่าให้ฟังนี่ก็ว่าสุดยอดแล้ว
โอ้ยอยากเห็นนี่นะแท้
ก็เบิ้งแค่นั้นแหละ
โอ
เบิ้งแค่นั้นก็บุญเลย
้ตาย ออกมาเบิ่งแหน่ปลา
ก็บอกว่าจ่ายร้อยหนึ่งค่าคู่
โอ
ขอ้งดี แกะบ่แกะอีกห้าร้อย
พู้น
ไม่ไปนี่ก็ซื้อน้ำกินแล้วเฮ้ย
โอ้ยปลาก็เว้าไปเนาะ
ตัวได้ตัวได้เบิ้งน่ะก็บุญแล้ว
โอ้ นี่ล่ะก็อยากเห็นนี่ล่ะพระแท้เป็นจั่งใด
พระแท้ก็เป็นแบบนั้นแหละ
<laughs> บ่แม่นอยู่วัดเด้พระแท้ บิณฑบาตเด้
ตัวเปิดศึกษาอยู่ในนู่นก่อนสิซื้อเท่าไหร่
โอ้
มื้อนี้สิซื้อเท่าไหร่เอา
ปลาแล้วสิเบิ่งเท่าใดสิเบิ่งบ่นี่เอ้า
ฮะ
ให้เบิ่งแหน่
ให้เบิ่งถ้าซื้อนะ
แน่ โอ้
เบิ่งสิซื้อน่ะบ่
นี่ล่ะ เอ้าก็ศึกษานี่ล่ะเนาะ คันแท้สิเอา
ก็เบิ่งสิซื้อมันก็คือนั่นนี่แหละนี่นี่มันบ่ได้แกะมันสิไปเห็นบ่
คันแท้สิเอา
แกะสิเอากล้าเอาหรือบ่นี่แสดงว่ามีเงินเยอะเด้นี่คนนี้
เอ้า
ลักษณะคนรวยอยู่นี่
คัน
กูเสียงเบิ่งเอากูเบิ่งเบิ่งคือสิคนรวยอยู่บ่แม่นขี้กากอยู่นี่
แน่ โอ้
ว้าย
คันบ่มีเงินเอาว่าจั่งใด
อ๋อบ่มีเงินบ่ให้เบิ่งได้มันเบิ่งอิหยังเอาก็เสียเงินนี่
โอ
เพื่อสิได้มาหมดเป็นหลายล้านล่ะฮ้อน
้
ให้เบิ่งแต่ข้างนอกได้
เอาเบิ่งจับได้เบิ่งได้คำมึงก็ยังดี
สิบอกจุดตายให้จุดขาดปลอมบ่ได้เลย อยากฟังบ่ เสียร้อยห้าสิบค่าน้ำชา
โอ้ ไปนั่งกินเหล้านำกันไป
เห็นว่าบ่กินเหล้าเลยเรียนพระสิไปกินเหล้าเลย
ไว้
ถือศีลเขาต้องเบิ่งเบิด เบิ่งข้างเบิ่งหยังเบิ่งหูเบิ่งเบิดคุแนว
แม่น บ่เห็นแหล้วปลาอยู่ในกรอบ
บ่เห็นแล้วไอ้บ่เห็นบ่แบ่งเงินบ่ว่างเฮ้
โอ้
วางเบิ่งเลยแม้ว่ามีเงินเท่าไหร่อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ผู้ใดเขาสิมาใส่กระเป๋าเงิน
เอากดเบิ่งก็ได้
เงินเป็นล้าน
กดเบิ่งดู
มันบ่มีดอกในบัญชีอยู่ในนี้
อยากเล่นนั่นก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นตัวนอนบ่รับได้
โอ้ยก็อยาก
ก็ตัวเป็นลูกศิษย์เพิ่นน่ะอยากได้เด้
ก็อยากได้ล่ะครับ
มันหาบ่มี
มันหายาก
ลุงจุลมก็ยังมีองค์เดียว
บ่อยู่นำบอยท่าพระจันทร์เบิดแล้วติ
โอ้ยบักบอยของแท้ซื้อลุงนี่แท้ตัวซ่องลงไปใต้หูเพิ่นนี่ เสียงแบบนี้ลุงจะบอกให้
พู้น
ในหูน่ะมีอย่างแน่
บ่แกะให้เบิ่งจักเทื่อมีแต่บอกช่อง
โอ้ยแกะนี่เด้บ่ยังบ่ตกลงราคา
พู้น
เอาราคาเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
โอ้ ตาย นั่นเพิ่นขอเบิ่งแล้ว
ให้เท่าไหร่
เอ้า เพิ่นสิให้เท่าใดนี่เอ้า
จักแล้วก็เสี่ยงเบิ่งเลยแหล้ว
มันคือสิเหลียวเห็นมัวปานนั้นพลาสติก
ไม่ไปให้ลาย รับประกันให้พร้อมก็ซื้อราคาบักบ่อยอ่ะหักยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อยู่กับโทนอยู่กับพวกไอ้นักการเมือง
โอ้อย่าไปเสื้อหัวมันมันต่อแหล เสื้อลุงนี่พระน่ะ
นี่
บักทนอยู่กับบักทนเหรียญเหรียญทองแดงสิบกว่าเหรียญ
เออ
บ้ามึงเอ้ยทั่วประเทศไทยนี่มีสิบเหรียญ
เออ
อยู่กับกูกับเหรียญนึงแหละอยู่กับในหลวงอีกเลยอยู่กับคนที่บุญมากกว่าบักทนอีกเด้บักทนนาคือโจรนี่เพิ่นสิอยู่บ่
โอ้ ต้อง ต้องมี
หน้าโจรนะเพิ่นยังอยากอยู่กว่า
นาน
เอาเรื่องจริง
นี่เบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใด
จะไปอยู่บ่หน้าโจรแบบนั้น จะไปเชื่อมัน เชื่อลุงนี่ลุงเจอด้วยตัวเอง ผลิตเองบักกะนี่ฮะ
ผลิตเองพร้อม
เอ
ป๊าด
อ มันอาศัยว่าว่าหลอกคนปูพื้นฐานว่าตัวเองเป็นเซียนเซียนแม่งยังมาหาหลอกคน
ปานนั้นติลุง
เอ้ยเชื่อลุงโลด
โอ้ผมบ่รู้เดะนี่
ถ้าซื้อแล้วมาซื้อกับลุงนี่ลูกประกันให้พ่อครับบ่เชื่อใจเอาเบอร์โทรเลขที่ถึงบ้านเลย ถ้าถ้าบ่มักมือใดอยากเอาไปเล่นไฮโล
เออ
มาขายคืนหักยี่ห้าเปอร์เซ็นต์คือกัน
โอ้ยไฮโลบ่เล่นเด้ไป
เออไปกินเหล้าใช่นี่ไปเที่ยว
เหล้ากินอยู่แต่ไฮโลบ่เล่น
อยากเอาไปแต่งงานนะเนี่ย
การพนันบ่เล่นยกเว้นซื้อหวย
นั่นแหละเอารวดนะซื้อหวยนะลุงก็ยังซื้อเพื่อบ่ถือกให้รัฐบาลไปช่วยชาติแมันวะ
แม่นครับ
อีหลี
ตกมัวมัว
มันมัวมันมัวของแท้มันต้องมัว
เออมันไม่เห็นหรอกครับพี่
คนจับเยอะ
แกไม่ชอบไม่ แกไม่อยากแก่
ไปแก้นั่นเด็กแก้แล้วมันบ่ซื้อไปแก้มันเสียของอหย่าง
โอ้
แกะดูขอบ
เอ้ย
ขอบ แกะดูขอบเหรียญน่ะ
พอดูแล้วมันแท้แล้วซื้อไหม นี่คือปัญหา
โอ้ ย
ย่างหนีกันเพราะไปเพราะมันนี่กูเสียความรู้สึกคกน้ำกับบ่ทันเออบ่ได้เบิ่งล่ะเพราะปานไปหลอกขี่ลูกสาวผมเลย
อ้าว
เอาเหรียญอะไรเนี่ย
นั่น
ฮะห่านเรียนเท่าไหร่แล้ววะ
เช่า เช่าเหรียญองค์อะไรเนี่ย
เขาเปิดกันเรียนละล้าน
เออ
เอาว่าตรงๆบัดนี่
เนี่ยเอาปากกานี่เอาล้าน
เออเรียนละล้าน
ล้านขึ้นแล้ว
บัดนี้ต่อมาบัดนี้จะได้เรียนเท่าไหร่เปิดเลยบัดนี้เออถ้าบุโตว่าบ่แท้ลุงรับประกัน เอาโอเค เอาว่าแบบนี้
ลุงลุงจะปล่อยล้านลุง
อ่าปล่อยล้านแล้วเห็นบักบ่อยยังสามล้าน
สามล้านแน่นี่
เออบักบ่อยปล่อยสามล้าน นี่เด้เพิ่นไปศึกษาบักบ่อยบักโทษมาแล้วปล่อยสามล้านข่อยปล่อยลักล้านหนึ่งข่อยก็ดีใจแล้ว
บ่ได้ศึกษาไปเบิ่งซื่อ
นั่นแหละ
ศึกษาคือต้องมีองค์แท้นี่อยากเบิ่งองค์แท้นี่เอา
องค์แท้ข่อยสิบอกให้หมดจุดตายอ่ะ แล้วเจ้าไปซ่องไปตามข่อยบอกรอดบักโทนยังเว่าบ่ได้เฮาข่อยเพราะบักโทนมันเล่นของเก้เป็นตัวหลัก
อุ้ย โอเค
ข่อยนี่เกิดก้อนมันเจ้าอย่าไปเชื่อบักโทนบักโทนอาศัยว่าตัวเองออกเว็บบ่อยกับบักบ่อยออกแล้วเว้าลักษณะเป็นนักธุรกิจไง
เออ เออ
เออเว่ามีบารมีคือคนบ่ขี่ตัวกูขี้กูไปศึกษามึงตั้งแต่มึงยังน้อยกูอายุสิบสามบ่เออว่าคนอื่นสิบ่เก่งเหนือฟ้ายังมีฟ้าแม่นบ่
เหนือเทวดายังมี
เออ
พระอินทร์บ่
แบบน้องนี่นาซื่อนี่มันลักษณะมันงาม
เฮ้ย
ลักษณะมันน่าสิครอบครองของมีบุญ
เป็นตารวยแม่นบ่ป๋า
เออเป็นตะลุ่ยตัวนะ
โอ้ย สมพรปากเด้อครับ สาธุ
ถ้าตัวกล้าซื้อนี่ เปิดให้เบิ่งเลย
โอ้ย
ให้เบิ่งพระเหรียญทองแดงเหรียญละสิบห้าล้านนะ
บ่เปิดจักเทื่อ อยู่ไส
ที่บักต้อมบักต้อมสกลนะ
อยู่ไสทองแดง
บักป้อมสกลนะ
อยู่นำป๋าบ่
อยู่กับปลานี่ปลาสิบอกจุดตายให้พ่อมเลยไปหาเก็บเอาครับมันมี
โอ้
มันบ่มีดอก นอกจากบุญเขาสวดมนต์บ่ถ้ายังกินเหล้าอยู่บ่มา
ไม่นั่งกินเหล้าบ่ไปแล้ว
ถ้ากินเหล้านะยังบ่มาลุงบอกไว้เลยคันสิหาบ่ครบอ่ะ ถ้าศีลห้าครบละบ่ต้องเสียเงินแพง
อืม
เอาสิไปส้นของที่แบบเพิ่นติดตามมาเลย
ป๋ามาโดนไปนี่
ติดตามมาฮะ
บ่ป๋ามาแต่โดนไป
มาตั้งแต่ตีห้าพุ่น
ป๊าด
ทนบ่ล่ะ
ทนขนาดเลย
ตื่นตีหนึ่งอ่ะ
สิบสิบโมงแล้วนี่
ตีมึงสวดมนต์แล้วสามตีสามครึ่งอ่าแต่งตัวออกมาสี่ตีสี่มาถึงนี่ตีห้าเอาไม่เพจสาวประมูลมาสองคนนี่ลักษณะ อันนี้เสีย อันนี้นักธุรกิจ
โอ้ย
อันนี้ลงพุงเด้ออันนี้บ่ลงพุง
สิลงพุงจั่งใดอายุยังน้อยอยู่แต่ว่า
อายุเท่าไหร่ตูคนใส่
สามสิบต้นต้นหนึ่งป๋าสารคามเหรอครับ
ตูคนใส่ โอ้คนมีบุญใจคนสารคาม
ไอ้ เว้าไปอีกแล้ว
ตูเคยเห็นบ่อันนั่นน่ะหน้าดูนพระธาตุหน้าดูน
เคยครับ แต่ว่าบ่บ่เคยไปจักเทื่อ
นะ แร่เหล็กไหลงอกขึ้นเลย
นั่น
หน้าดูนอยู่กับคุณ
อืม
ผมมาดูเฉยๆไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ไปซั้นล่ะป๋าเดี๋ยวคันคันแท้ยังอยู่เดี๋ยวสิมาเช่านำดอก
เอาเอาเท่าไหร่เอาเอาเท่าไหร่มันนี่เอาเจ็ดเบอร์ละ
โอ้ ไปเก็บไว้โลด
เอาเบอร์โทรมาแลกกัน
โอ้ย บ่บ่
เร็วๆ
มันค่ำแล้วนี่ผมสิกลับไปหากินข้าวมากินข้าวเช้าอยู่
เอา ข่อยสิโทรบอกให้เจ้ามาเบิ้งสิมือใดข่อยอารมณ์ดีสิแกไอ้เบิ้งพี่เร็วๆ
ยังมีมื้ออารมณ์ดีอีกอยู่แสดงมื้อนี้อารมณ์บ่ดีตัวนี้โอ้ย
ไปองค์เท่าไหร่
โอ้ย
หึ
มันไม่แท้หรอก ถ้าแท้แกจะเอามาโชว์ทำไมพี่
ถ้าแท้แกให้เปิดแล้ว
ใช่นี่แหละครับบรรยากาศเคหะตลาดนัดเคหะครับผมแผงพระก็มีให้เราดูประมาณนี้นะครับ ก็เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ.